เฮ้ย โอ้โห ภาพนี่คือแบบ ใช่เล่นในมือถือจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ ของจริงคือเหมือนมากครับ เหมือน Dragon Nest สมัยก่อนที่ผมเล่นเลยครับ และภาพเหมือนจะดีกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่ามันแบบปรับมาเยอะแล้วนะครับนี่ อลังการจะจัดนะครับ แล้วก็กลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆยังคงอยู่นะครับ ยังคงความแบบ original ของ Dragon Nest เลยครับ Dragon Nest เกม MMORPG ในตำนานกลับมาให้ทุกคนได้สำรวจรังมังกรกันอีกครั้ง รอบนี้เขากลับมาในรูปแบบของเกมมือถือครับ ไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ และเขาใช้ชื่อว่า Dragon Nest Rebirth of Legends นั่นเองนะครับสำหรับ Dragon Nest ภาคนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยยังคงความเป็น Original อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเขาเปิดให้เล่นในโซนเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยเรานั่นเองนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงครับ มีภาษาไทยให้เราเล่นแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านไม่ออกนะครับสำหรับภาคนี้นะครับ Rebirth of Legend เนี่ยก็จะเริ่มมาด้วย 4 อาชีพหลักนะครับผมที่เป็นอาชีพคลาสสิกเลยนะครับก็จะมีทั้ง Warrior นะครับผมWarrior นะฮะก็จะเป็นนักรบที่ต้องบอกว่าวิ่งเร็วนะครับใครที่ชอบวิ่งเร็วๆ ก็ต้องเล่น Warrior นะครับ Warrior เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแบบพวก Moon Lord แล้วก็ Mercenary ตอนหลังได้ด้วยนะครับก็จะเป็นสายดาบกับสายขวาน สายขวานเนี่ยก็จะเป็น damage ที่แบบค่อนข้างรุนแรงนะครับdamage แรง combo หนักนะครับ Moon Lord นะครับสายที่เป็นถือดาบแล้วก็ฟันระยะไกลได้ด้วยนะครับสายนั้นเนี่ยก็จะเป็นสายที่ combo ได้ต่อเนื่องนะครับใน PVP เนี่ยอาชีพนี้เก่งมากๆนะครับเพราะว่าสามารถที่จะ combo ให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถลุกได้เลย combo แบบรัวๆนะครับก็เล่นสนุกมากในคอนเทนต์ PVP และเกือบลืมบอกไปนะผมว่าเรา Dragon Nest เนาะถ้าเกิดว่านับเป็น original เนี่ยเกมนี้นะครับแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะถูก fix เพศด้วยนะครับทุกคนนะเพราะนั้นใครจะเล่น Warrior ก็จะ fix ว่าเป็นเพศชายนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับอาชีพที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คืออาชีพ Cleric นั่นเองนะครับหรือว่านักบวชนะสำหรับอาชีพนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถเติบโตไปได้ 2 อย่างนะครับเป็นสายของ Paladin หรือว่าสายของ Saint นั่นเองนะครับก็เลือกได้ว่าเราจะไปแนวแบบเป็นแท้งเลยหรือจะไปแนวแบบ support นะฮะถ้าเป็นแท้งเนี่ยต้องบอกว่ามีบทบาทมาก ยิ่งไปลง Nest หรือว่าดันสูงๆเนี่ยเขาจะต้องเป็นตัวที่ดึงบอสให้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาดึงบอสไม่อยู่เนี่ยเพื่อนในตี้ก็จะลำบากนะครับก็อาจจะมีความกดดันในการเล่นนิดนึงนะครับแต่ตัวเขาโคตรถึกแล้วก็ตัวเขาจะมี skill ที่แบบเป็นอมตะด้วยแล้วก็ไม่ล้มอะไรแบบนี้นะครับส่วน Saint เนี่ยก็จะเป็นสายอารมณ์แบบเรียกเสาปักเสาลงมา แล้วก็มี skill จับขา มีเสา heal เสาช็อตอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเล่นระยะไกลนะครับ แบบถ้าเกิดไป PVP ก็คือเข้าถึงตัวยากเข้าถึงตัวยากแบบโดนเสาจับเสาอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เล่นค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็สำหรับอาชีพ Cleric นี่ก็จะล็อกเพศไว้เป็นเพศชายด้วยนะครับ มาถึงอีกอาชีพที่เล่นสนุกไม่แพ้กันนะครับ ก็คือ Archer นั่นเองครับสำหรับ Archer นะครับก็เกมนี้เนี่ยเลือกเล่นได้ 2 สายนะครับ ก็จะเป็นสาย Sharp Shooter แล้วก็สาย Acrobat นะครับ ถ้าเป็นสาย Sharp Shooter เนี่ยก็จะเป็นสายธนูที่เน้นยิงไกลๆเลยนะครับ damage จากระยะไกลค่อนข้างแรง แต่ก็แลกมากับเรื่องของความบอบบางนะครับเปราะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นสาย Acrobat เนี่ยจะเป็นสายธนูที่ตีประชิดครับ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นสายธนูตีประชิด แต่เกมนี้มีธนูแบบตีประชิด คือเข้าไป combo นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สาย Acrobat เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่มือไวอ่ะฝึกมืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าเขาจะเข้าไปเตะทำรำ combo ต่างๆ นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับด้วยตัวอาชีพนักธนูเนี่ยมันจะค่อนข้างบางนิดหนึ่งนะ มันก็เลยทำให้อาจจะต้องใช้ฝีมือในการแบบเข้าออกอย่างรวดเร็วต้องพลิ้วไหวนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นอาชีพนี้ แต่ถ้าเล่นเป็นแล้วบอกเลยว่า damage โคตรจัดจ้านครับ และอาชีพสุดท้ายที่มีในตอนนี้นะครับก็คือ Sorceress หรือว่านักเวทนั่นเองนะครับ นักเวทเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่า damage AOE ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ และสำหรับนักเวทในเกมนี้นะครับก็จะสามารถแยกออกเป็น 2 สายนะครับ ก็จะเป็น Elementalist นะครับ จะเป็นเวทไฟกับน้ำแข็ง ซึ่งสายเนี้ยจะเป็นเวทที่ damage เนี่ยหนักหน่วงมาก คือ damage แบบทั้ง AOE ด้วยแรงด้วย กับอีกสายหนึ่งที่จะเป็นสายเหมือน Gravity นะครับ มันจะเป็นการแบบใช้แรงโน้มถ่วงในการดึงศัตรูเข้าไปรวบศัตรูเข้าไปนะครับ ก็แรงเหมือนกันวง skill ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะเน้นไปทางด้าน CC มากกว่าครับและสำหรับใครที่เคยเล่น Dragon Nest ตั้งแต่สมัยก่อนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วอาชีพอื่นจะมีต่อไหมนะครับ อนาคตเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาชีพพวกกาลีนะครับ หรือว่าพวกน้อง Engineer น้องแว่นนะครับหรือว่าอาจจะมีพวก Assassin เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องรอติดตามอัปเดตในอนาคตนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเฮ้ย โอ้โห นี่บอกเลยว่าเมืองนี่คือใช่เลยครับ เหมือน Dragon Nest สมัยตอนที่ผมเล่นตอนเด็กๆเลยนะครับ ตอนที่ยังไม่มีตังค์เติมครับ ตอนนี้มีตังค์เติมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวพอเปิดมาก็ต้องจัดซะหน่อยนะครับ ในส่วนของหน้าต่าง interface นะครับ ก็ skill จะอยู่ทางด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับ พวก skill พวกนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นพวกการกระโดดต่างๆ ก็อยู่ทางด้านขวาหมดนะ skill เขาก็จะมีแบ่งเป็นพวก skill ที่เป็น skill โจมตีนะครับ แล้วก็ skill buff ก็จะอยู่แถบนี้ สามารถที่จะลากได้นะครับว่าเราจะใช้ buff ไหนเนาะ เพราะตอนหลังๆเกมนี้ก็มี buff ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีพวก quest เนี่ยเราสามารถที่จะจิ้ม auto ไปได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยเราจะต้องเล่นมือนะเราจะต้องเล่นมือนะครับแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ให้เราได้ทำกันก็คือง่ายๆแหละเขาพยายามจะแจกของให้เราอ่ะก็แค่คุณเข้ามาทำ quest เนี่ยก็จะมี quest แบบเส้นทางเติบโตให้เราทำนะครับ นอกจากนี้ครับแน่นอนมีแชทโลกครับ บางคนมาเล่นคนเดียวอยากหาเพื่อนเล่นก็มาในแชทโลกตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นพวกกิจกรรมมีภารกิจให้ทำเป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ทางด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาลองลงดันให้ดูนะครับจะได้เห็นแบบ action ท่าทางว่ามันเหมือนกับ Dragon Nest ที่เป็น Original ตั้งแต่สมัยเวอร์ชัน PC ยังไงนะครับนี่ฮะเข้ามาแล้วครับเพลงฉากเหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ว่าเราจะต้องเล่นมือนะฮะเหมือนกับสมัยก่อนเลยนะ auto แค่เดินมาให้นะครับผมโอเคนี่ครับ ดูครับ เสียงพากย์ก็ยังเหมือนครับทุกคน ใครเคยเล่นจะจำได้อย่างดีนะฮะแต่ใครไม่เคยเล่นก็มาลองได้นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณควรจะเล่นนะฮะไม่ควรพลาดครับแล้วก็ถ้าใครกลัวหลงไม่ต้องห่วงครับเกมนี้เนี่ยเขามีระบบนำทางให้ด้วยนะครับนี่มันจะเป็นลูกศรแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับแล้วก็ลงดงลงดันกันไปครับปึ๊บให้เราเปิดตรงนี้โอเคแล้วเราก็ฆ่ามอน การใช้ buff อะไรต่างๆก็ง่ายดายครับทุกคน แค่เปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราลากนี่แค่นี้เราก็จะทำการ buff ได้แล้วนะฮะ เกมนี้จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับคอยช่วยเราเก็บของต่างๆนะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะพลาดเก็บของไปแต่ว่าช่วงต้นเกมอาจจะต้องเก็บสักนิดนึงดู minimap ก็ยังได้นะครับใน minimap เนี่ยก็จะมีบอกเลยว่ามอนอยู่ตรงไหนบ้าง สะดวกสบายขึ้นครับ นี่ครับ warp เปิดแล้วครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนี่กระโดดได้ด้วยนะทุกคน นี่กระโดดกลิ้งอะไรได้เดี๋ยวถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยเล่นในมือถืออาจจะถนัดกว่านะเพราะว่า PVP อ่ะมันต้องกดแบบหลายอย่างอ่ะถึงห้องบอสแล้วนะฮะแต่ตัวผมโหดครับทุกคนไม่ต้องห่วง ไปเดี๋ยวเราพุ่งเข้าไปเลย buff สักนิด buff สักหน่อย ยิง เรียบร้อย ไม่นานเรียบร้อยครับบอสหงายท้องไปแล้วนะฮะตอนนี้ ลงดันนี่มันก็จะมีสรุปผลอย่างนี้นะครับตอนจบแล้วก็ EXP ที่ได้ เหมือนต้นฉบับเป๊ะนะครับเลือกกล่องเหมือนกันปั๊บนี่ได้กล่องเงินมาทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนอาชีพกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมว่ามันมีสายอาชีพให้เลือกนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปคุยกับแจ็คก่อน เดี๋ยวเราคุย quest เลยนี่ quest เปลี่ยนอาชีพครับการเปลี่ยนอาชีพโชคชะตา1ไปต่อเลยครับผมแล้วเราก็คุยครับ พอเราตัดสินใจได้แล้วนี่เขาก็จะให้เราเลือกกันอีกรอบนึงตรงนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งเป็นสายแท้งพาราบอกเลยว่า ulti เท่มากครับเป็นการเรียกค้อนออกมาทุบรัวๆ3ดอก แบบนี้ครับอันนี้คือพารานะ แล้วก็มี skill อื่นๆด้วยนะครับ ปักเสาเหมือนกันนะครับ มี skill แบบยั่วยุได้ เนี่ยสามารถดู skill ก่อนได้หมดเลยครับ skill ช็อต skill อะไรก็มีนะฮะ นี่คือพารานะครับ เป็นอีกหนึ่งสายที่ต้องบอกเลยว่าขาดไม่ได้นะครับเวลาลงดันโหดๆ Nest โหดๆนะครับ ส่วนสายของพีทเนี่ยมาดูครับ skill นี่ฮะเป็นการแบบช็อตรอบตัว นะครับเป็นสายช็อตสายจี่นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะมีพวก skill แบบปักเสาด้วยนะครับ เสาก็จะมีหลายแบบทุกคน อาจจะมีเสาหลายแบบมากๆนะ ทุกคนสามารถมาดูได้มีทั้งเสา heal เสาล็อก เสาจับ เสาช็อตอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมี buff heal buff อะไรที่ค่อนข้างเยอะ นะ นี่ skill ครับ ให้ดูคร่าวๆครับ มีแอนิเมชันมี skill ช็อตนี่ปักเสา ประมาณนี้ครับ และสายแฟชั่นไม่ต้องห่วงครับ เกมนี้ยังมี costume เท่ๆ สวยๆ อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของ Cleric ก่อนแล้วกันนะผมว่ามีแบบไหนบ้างนะ อันนี้คือชุดที่ผมใช้อยู่ครับ วาทยากรเลือดร้อนนะฮะ แล้วก็มีเซตอื่นด้วยนี่เป็นไง หล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ คุณนายไฮโซ มีหมดนะครับนี้เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้แต่ละอาชีพก็จะมีการโชว์ที่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็พวกปีกต่างๆ ก็มีเยอะมากนะครับ ก็ลองหันหลังดูได้ครับ บางอันมันอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ บางอันก็ใหญ่บางอันก็เล็กนะครับนี่ นะครับ มีหางมีตราด้วยนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นเหมือนตรงแก้มอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ skin หน้านะฮะแล้วก็มีสัตว์ขี่ฮะ สัตว์ขี่บอกเลยว่า หลายๆตัวออร่าจับครับ นี่เป็นไงม้า ตัวนี้ก็มีอยู่ใน Dragon Nest Original อยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะ ยิ่งตัวล่างๆก็จะยิ่งแบบเท่ขึ้นมานี่เป็นไง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นม้าครับทุกคน นี่เอ้ย อันนี้อะไรอะเหวินเหวินครับ แต่ม้าจะเยอะครับ มีจิ้งจอกด้วยนะ นอกจากพวกแฟชั่นสัตว์ขี่แล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่จะคอยช่วยเรานะครับในการเก็บของด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้เรื่องของค่า status ด้วย แล้วก็น้องแต่ละตัวก็สามารถที่จะอัพขั้นขึ้นไปได้ด้วยนะอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวแจกนะครับน้องฮาวนะ เราก็จะได้ตั้งแต่ประมาณเลเวล3เลเวล4เลยนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นได้จากการเติมเงินครั้งแรกนะครับ เป็นน้องแมวน้อยเวทมนต์นะสายทาสแมวอย่างผมก็ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะอัปเกรดน้องได้ด้วยนะ โดยจะมีตัวยาตัวเนี้ยนะครับ เรามากดใช้ได้นะครับ เพื่ออัพตัวของเลเวลนะ พออัพเลเวลเนี่ยก็จะได้คุณสมบัติช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยครับ แบบนี้เลยอ่ะและเรื่องอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตรงนี้ในโหมดตีเหล็กเนี่ยเขาจะมีให้ดูเลยนะครับผมว่าอุปกรณ์อาวุธหลักเราเนี่ยตอนเลเวลเท่าไหนเนี่ยมีอะไรให้เราใส่บ้างนะครับเนี่ยก็คือจะดูง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นตารางแบบนี้นะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเสริมพลังอุปกรณ์ได้ นั่นก็คือการตีบวกนั่นเองนะครับนี่ฮะเราสามารถที่จะกดเสริมพลังตีบวกแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็บวกขึ้นมาเป้งเรียบร้อยครับบวก1นะค่า stat ก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้เกมนี้ยังมีระบบสืบทอดนะครับ ซึ่งก็คือการย้ายบวกนั่นเองนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับเนี่ยสมมุติว่าผมมีหมวกอันใหม่ใช่ไหมที่ดีกว่าแต่ผมมีหมวกอันเก่าที่มันบวกแล้วนี่ เราสามารถที่จะย้ายได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องใช้ไอเทม 2 อย่างนะครับ ก็คือยาสืบทอดนะครับ แล้วก็หินที่เราใช้ในการตีบวกนั่นเอง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Dragon Nest Rebirth of Legend นะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้ยังเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองมาเล่นกันดูนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ด้านขวานี่ โอ้โห มี Arena PVP ตลาดกลางนะครับ มีแบบโซเชียล มีอันดับให้ดูด้วยนะครับ ผมว่าตอนนี้ใครกำลังเป็นโนหนึ่งนะ บอกเลยว่ายังมีฟังก์ชันอีกเยอะมากนะครับใน Dragon Nest Rebirth of Legend นะครับ ใครที่อยากได้บรรยากาศเก่าๆ แต่ได้เล่นในมือถือนะครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องทางการติดตามนะครับ ช่องทางดาวน์โหลดทั้งหมดไว้ใต้ description นี้เลยนะครับ สนใจก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับผมนะ และตอนนี้เขามีลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลตอนเกมเปิดด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันในเกม Dragon Nest Rebirth of Legend ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ